พี่พิมพ์ ผมงงไปหมดแล้ว เมื่อกี้นี้เลย ผมโดน HR เรียกไปคุย
ฮะ เรื่องอะไรวิน นายไปทำอะไรผิดมา
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันพี่ คือ HR เขาเรียกผมเข้าไปสอบถามน่ะ เขาบอกว่าได้รับ feedback ว่าผมสร้างความกดดันให้น้องในทีมมากเกินไปเรื่อง deadline
อ้าว แล้วนายไปกดดันเขายังไง
ประเด็นคือผมไม่ได้รู้สึกว่าผมกดดันเลยนะพี่ ผมก็แค่ตามงานปกติ แต่ที่มัน peak ที่สุดคือ คนที่ feedback เรื่องนี้คือน้องไมค์น้องในทีมผมนี่แหละ พี่เชื่อไหมว่าเมื่อเช้านี้เองนะ น้องไมค์เพิ่งซื้อขนมมาฝากผมที่โต๊ะ แล้วบอกว่าพี่วินเก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณที่ช่วยไกด์และตามงานตลอดนะคะ หนูได้เรียนรู้จากพี่เยอะเลย
โห วิน นี่มัน
ใช่เลยพี่ ต่อหน้าผมนะ พี่วินสุดยอดค่ะ แต่ลับหลังผม แกไปฟ้อง HR ว่าผมกดดัน นี่มันคืออะไรกันครับเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวละครในหนังที่โดนเพื่อนรักหักหลังเลยอะพี่ มันเสียความรู้สึกแบบสุด
พี่เข้าใจเลยนะวิน มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากจริง ๆ มันทำลายความไว้ใจไปหมดเลย
ๆ ที่สุดเลยพี่ ตอนนี้ผมไม่กล้าคุยกับใครในทีมแบบเปิดใจแล้ว ไม่รู้ว่าคำพูดไหนจะถูกอัดเสียงไปบิดเบือน หรือประโยคไหนจะกลายเป็นหัวข้อร้องเรียนกับ HR อีก บรรยากาศในการทำงานที่เคยเชื่อใจกัน มันพังไปหมดเลยพี่
พี่ว่าคนประเภทนี้ที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง หรือที่เราเรียกกันว่าหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ย เขาอาจจะชนะในระยะสั้นนะวิน คือได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำให้คนอื่นดูแย่ แต่ในระยะยาวน่ะ พังไม่เป็นท่า
พังยังไงครับพี่ ผมเห็นเขาก็ดูจะได้รับการปกป้องดีนี่
พังเพราะชื่อเสียงไงวิน ความไว้ใจในที่ทำงานมันเหมือน credit card นะ สร้างยากแต่ใช้หมดง่ายมาก วันนี้เขาทำกับนายได้ วันหน้าเขาก็ทำกับคนอื่นได้ พอคนเริ่มรู้ธาตุแท้ของเขา จะไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย ไม่มีใครอยากช่วยเหลือ ไม่มีหัวหน้าคนไหนกล้ามอบหมายงานสำคัญให้ เพราะเขาคือตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ เป็นความเสี่ยงของทีม
จริงด้วย ใครจะอยากทำงานกับคนที่เราไม่รู้ว่าเขาจะเอามีดมาแทงเราข้างหลังเมื่อไหร่
ใช่ แล้วในมุมของ HR ที่มีประสบการณ์นะวิน เขาก็ดูออกนะวิน ถ้ามีพนักงานคนเดียวที่คอยวิ่งไปฟ้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา สักพัก HR เขาจะเริ่มมองแล้วว่า ตัวปัญหาที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่คนอื่น แต่คือคนที่วิ่งมาฟ้องนี่แหละ มันคือการสร้างแบรนด์ให้ตัวเองว่าเป็นคนขี้ฟ้อง เราไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้
โห พี่พิมพ์มองขาดมาก แล้วตอนนี้ผมควรทำยังไงดีพี่ จะให้ผมเดินไปถามน้องไมค์ตรงๆเลยไหมว่าทำไมทำแบบนี้
อย่าเด็ดขาดเลยนะวิน การทำแบบนั้นจะยิ่งเข้าทางเขาเลยนะ เขาจะเอาไปสร้างดราม่าต่อได้ว่าเราไปคุกคามเขาอีก สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือ การป้องกันตัวเองอย่างมืออาชีพ
ต้องทำยังไงบ้างครับ
1. ทำทุกอย่างให้มีหลักฐาน หลังจากนี้เป็นต้นไป ทุกการสั่งงาน การให้ feedback หรือการพูดคุยเรื่องสำคัญกับน้องคนนี้ ให้สรุปสั้นๆ ส่งเป็นอีเมลหรือในแชทกลุ่มเสมอ ใช้คำขึ้นต้นว่า เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ขอสรุปเรื่องที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่นะครับ มันจะทำให้เขาบิดเบือนคำพูดเราไม่ได้
เป็นการสร้างพยานหลักฐานชั้นดีเลยพี่
2. พยายามมีบุคคลที่ 3 ถ้าต้องให้ feedback ที่มันอาจจะละเอียดอ่อน พยายามคุยในที่ที่มีคนอื่นอยู่ด้วย หรือดึงเพื่อนร่วมงานอีกคนเข้ามารับฟัง มันจะช่วยป้องกันสถานการณ์เขาว่าอย่างนั้นเราว่าอย่างนี้ได้
แล้วข้อ3ล่ะครับพี่
3. รักษาระยะห่างอย่างมืออาชีพ เรายังคงต้องทำงานกับเขา แต่ไม่จำเป็นต้องไว้ใจเหมือนเดิม คุยเฉพาะเรื่องงาน ให้ความช่วยเหลือตามหน้าที่ แต่ไม่ต้องไปเล่าเรื่องส่วนตัวหรือความรู้สึกข้างในให้เขาฟังอีก ปกป้องพลังงานและความรู้สึกของเราเอง
ขอบคุณมากครับพี่ เหมือนได้สติและได้เกราะป้องกันตัวเองเลย <sighs> วันนี้วันอังคารใช่ไหมครับ อีกยาวไกลกว่าจะถึงวันศุกร์ <sighs> เดี๋ยวผมขอไปเดินเล่นที่ตลาดกิมยงหาอะไรกินย้อมใจก่อนดีกว่าพี่
ดีแล้วแหละ ไปหาของอร่อยๆกินจะได้อารมณ์ดีขึ้นนะ อย่าให้คนคนเดียวมาทำลายวันดีๆของเรานะวิน สู้ๆ
ขอบคุณครับพี่พิมพ์